โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็อยู่กันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ เมื่อกี้นะคะ ก็มีการนะคะจะจับกุมนะคะ ทีมพี่น้องนะคะ ที่มาทำ action นะคะ ที่อนุสาวรีย์นะคะ มีการเอ่อจับกุมนะคะ แต่ว่าเราวิ่งหนีออกกันมาทันนะคะ ก็ทะลุป้ายเอเปกกันออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ มีการตรึงกำลังอย่างแน่นนะคะ โดยการก็ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีการยึดป้ายผ้าไปนะคะ กับบันไดนะคะ ที่จะใช้ปีนอนุสาวรีย์เพื่อแขวนป้ายผ้า แล้วก็แสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ ถึงเอเปกนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ นี่นะคะ ก็มีตำรวจนะคะ มาขอเจรจานะคะเขาไม่อยากให้เราถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเราต้องการแค่ที่จะสื่อสารถึงเอเปกนะคะ ก็มีการตรึงกำลังนะคะ ทั้งข้างบนอนุสาวรีย์แล้วก็ข้างล่างอนุสาวรีย์นะคะ เราต้องการที่จะแสดงออกนะคะ โดยการแขวนป้ายผ้านะคะ แต่ตอนนี้แขวนไม่ได้ก็ขอแค่ถ่ายรูปนะคะ ก็ยังไม่ได้เลยนะคะ เขาไม่ต้องการให้เราทำอะไรเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะ ก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นนะคะ ก็คือเรานะคะกำลังขึ้นไปแขวนป้ายผ้านะคะ แล้วก็มีคอฝอนะคะ เดินมาประชิดเรานะคะ วิ่งมาจากด้านหลังนะคะ แล้วก็เข้าชาร์จกลุ่มกลุ่มเรานะคะ ที่กำลังจะขึ้นไปแขวนป้ายผ้านะคะ แต่น้องๆนะคะ เดินหลบมาทันค่ะ ก็เลย แต่ว่าบางคนก็ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะคะ อาจจะล้มอาจจะอะไร เรามีคลิปให้ให้ดูด้วยนะคะ อาจจะลงในในทางทวิตเตอร์เนาะค่ะ อาจจะเป็นรายงานสถานการณ์ข่าวนะคะ คือเมื่อกี้เราก็แบบ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเนาะ ก็ไม่ทันได้เก็บบันไดกับป้ายผ้านะคะ ก็โดนยึดไปเนาะเราออกมาจากลานคนเมืองนะคะ ไม่ถึงห้าร้อยเมตรเลยนะคะ ข้างหน้าเรานี่เองนะคะ นี่นะคะ มีการตรึงกำลังกันอย่างเข้มข้นเลยนะคะนะคะ ก็เป็นพี่น้องทีมต่างจังหวัดนะคะ ที่จะมาทำ action ในวันนี้นะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็มาร่วมด้วยนะคะ ก็แสก็แสดง ถึงนะคะว่าประเทศนี้นะคะเวลาจะแสดงออกอะไรก็แสดงออกไม่ได้นะคะ เหมือนผักชีโรยหน้านะคะ ทำดีแค่ตรงบริเวณที่มีการประชุมเอเปกเท่านั้นนะคะส่วนอย่างอื่นก็ทำเหี้ยอะไรก็ได้นะคะ <laughs> แต่เมื่อกี้คือเรามีคลิปนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็ตำรวจก็มาขอเจรจานะคะก็เจรจาไปค่ะ
ก็ตอนนี้โดนยึดบันไดนะคะ เข้าไปคุยแล้ว คุยแล้วเดี๋ยวให้
ก็ เมื่อกี้นะคะก็มีการเดินเข้าไปคุยกับตำรวจนะคะขอคืนป้ายผ้านะคะกับบันไดนะคะที่ยึดไปนะคะ โอเคค่ะก็ เราก็กำลังจะเคลื่อนตัวกลับนะคะเนื่องจากว่าเขาไม่ยอมให้เรา ไม่สามารถทำกิจกรรม action ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นเอ่ออย่างไรก็ตามนะคะก็ติดตามชมกันนะคะ เอเปกนะคะสองพันยี่สิบสองนะคะในวันนี้นะคะ ว่าจะมีกิจกรรมอะไรอีกนะคะแล้วเจอกันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ